ฉันเองพีทไง เอาล่ะไม่เห็นหน้าเห็นตากันมานานนะ วันนี้เราก็มีเรื่องจะรีวิวนั้นก็คือเราต้องขอบคุณ เจ้าของ ร้านจากStar Toy นะ Star Toy นะครับผมที่ส่งอภิ ธนาการของเล่นที่เราสั่งเอาไว้นะครับผมในเรามาดูซิว่าจะมีอะไรมา หันกล้องอีกอี๋คอนเทนต์ก็ต้องทำ หา นะฮะ เสียไปคุ้มค่ามาก เดี๋ยวดูซิของที่เราได้นั่นจะเป็นอะไร ของดีแน่ๆ ลืมไปแล้วว่ากูสั่งอะไรไป สั่งเยอะด้วย ช่วงนี้ก็ ถ้าถามว่าคอนเทนต์ที่ถ่ายทำอยู่นั้นอ่ะยังอยู่หรือเปล่า ก็ยังทำอยู่นะครับผม พวกคลิป Star Wars เล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะยังไม่หายไปไหน กูยังมีชีวิตอยู่นะครับผม แต่ที่กูหายไปนี่ก็เพราะว่า นี่เลย เอากองไปก่อนเฮ้ย Death Trooper ไอ้เหี้ย กล่องแค่นี้ก็ทำให้เสียวได้นะ และไอ้เรื่องเรียน Imperial Academy ล่ะก็ยังทำอยู่ แต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะฮะ ต้องหาข้อมูลเลยพวกนี้มาสอนพวกมึงนะฮะ นักเรียนทั้งหลายนะฮะ รอไปก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เล่นLego Star Wars The Skywalker Saga นะสัก ไปก่อนนะครับ นี่ ขึ้นมานะ นี่ Star Wars Death Trooper นะครับผม นะฮะ จากค่าย The Vintage Collection นะฮะ อ่านไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย ภาษาอังกฤษกูโง่นะครับผม แต่เราก็เรียนรู้กันไปนะเข้าใจไหม ไหนดูซิกูต้องแกะทางไหนวะ แกะอย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่ เย้ดูห่อไว้อย่างดี ขอบคุณครับ เรามาดูแต่ละตัวกันดีกว่า แต่ละตัว ห่อไอ้พวกนี้เหมือนห่อศพยังไงไม่รู้ นะฮะ ก็คือพวก Death Trooper แหละ ทั้งหมดนะฮะ ทั้งกล่องอ่ะ ใช่ เนี่ย ทั้งกล่องอ่ะ มี4ตัว แต่หน้ากล่องอ่ะ แม่งมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้มีตั้ง9ตัวเนี่ย กล่องหนึ่งมีตั้ง9ตัวเนี่ย เปล่าหรอกไอ้เหี้ยมีแค่4ตัว ไอ้สัสเอ้ย นะฮะ ไหนดูซิ งานดีหรือเปล่า อันนี้คือถุง ปืนนะครับผมปืน blaster นะครับผม E อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ลืมไปละ เห็นว่าใกล้สอนเหมือนกันนะไอ้ปืนพวกนี้นะครับผมนะไหนดูซิตัวแรกออกมาแล้ว นั่นก็คือ Death Trooper ตัวผู้การนะครับผมนะฮะ นี่ แล้วก็มีปืนพกของมันด้วยมีปืนพกของมันด้วย เล็กแต่แจ๋วนะไอ้แสด ไหนดูซิขยับอะไรได้บ้างโอ้ เยอะอยู่เยอะอยู่ นี่ ขยับข้อต่อ ได้อยู่เยอะอยู่นะครับผมหมุนได้ไหมหมุนแขนได้ไหมไอ้เหี้ย หมุนได้นี่หมุนมือได้นะครับผมหมุนข้อต่อตรงหัวไหล่ ตรงข้อศอกนะครับผมตรงข้อมือได้นะครับผมเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมากอันนี้ดีอยู่ดีอยู่นะครับผมขยับหัวได้ไหม ได้ได้ได้อันนี้ได้อยู่ โอเคขยับหน่อยสิ ขยับได้อยู่ยังไม่ง่อย ยังไม่ง่อยถึง 100% นะครับผมโอเคขยับเยอะๆหน่อยขยับไปขยับมาหักนี่กูชิบหายเลยนะครับ กูทำอะไรลงไป นะครับผมข้อต่อขาล่ะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ข้อต่อขาหมุนได้นะครับผม ตรงข้อต่อขาหมุนได้นะฮะตรงข้อต่อขาหมุนได้ ตรงแถวหัวเข่าก็หมุนได้ตรงเท้าก็หมุนได้เหมือนกันนะครับผมโอเค สภาพครบส่วนยังมีความปกติอยู่นะครับผมยังไม่เจ๊ง ขอบคุณมากนะครับผม โอเคหมุนได้หมุนได้ทุกอย่างหมุนได้นะครับผมยังไม่เจ๊งกระบงโอเคพาไปหนึ่งตัวไหนดูลูกน้องเด้แกะออกมาหมดเลยก็ได้นะ อีกหนึ่งตัวนะครับผมทหาร ลูกทีมนะครับผมสภาพก็ดูดีและมีปืนอีกหนึ่งอันนะครับผมในซองนี้นะครับผม นะฮะดัดให้มันดูสภาพเหมือนเป็นผู้เป็นคนหน่อย โอเค โอเคเป็นยางนะ ความรู้สึกของผมอะ จับตัวมันแล้วมันเหมือนยางมากเลยอะ ใช่เหมือนยางอะ ความรู้สึกของผมนะไม่รู้ดิมันเหมือนยางมากเลย โอเค กูได้มีคอนเทนต์ไปทำจักรวาลมาโนเมกแล้วนะครับผมนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ไปกด ที่ช่อง เพจ ช่องเพจที่ ใน Facebook ชื่อว่าจักรวาลมาโนมิกนะครับผมนะฮะ ไปติดตามกูกันได้นะครับผม ไม่ติดตามกูก็ได้เรื่องของมึงนะครับผม กูก็ทำเรื่องขำๆเกี่ยวกับ Star Wars นั่นแหละ สนุกดีนะครับผม ในสิ่งที่กูรักนะครับผม ใครอยากบริจาคเงินหรือไม่บริจาคเงิน ก็เรื่องของมึงนะครับผมนะฮะ แต่อย่างน้อยผมก็ได้เงินจากคนที่มีอภินาการให้กับผมนะครับผม แล้วคนที่บริจาคเงินให้กับผมนั่นก็คือตัวกูเองนะครับผม ทำไมกูต้องพูดอย่างนี้ เพราะมันไม่มีใครบริจาคเงินให้กูไงไอ้เหี้ย ถ้ามีคนบริจาคให้กูนะ โอ้โห กูคงจะพูดยกยอปอปั้นแบบ คุณนี่มันช่างประเสริฐศรียิ่งนัก บริจาคเงินให้กับคนจัดง่าวอย่างผมได้เนี่ย โอ้โห คุณต้องเป็นคนยังไงเนี่ยนะ ฮะ คุณต้องเป็นคนยังไง คุณต้องเป็นฝ่ายต่ำแน่ๆเลย บริจาคเงินเลยให้กูขนาดนี้นะครับผม นะฮะ ไม่ใช่ ก็ต้องขอบคุณเขาสิ เหี้ย เฮ้ย นี่ก็อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย สภาพครบครันไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค สวยสวยงานยังสวยอยู่ งานยังสวยอยู่ ดูดีมาก ดูดี เห็นไหม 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 มึงเห็นไหม นั่นแหละ นะครับผม ดูดี วาง แต่ละตัวมีปืนพกเนี่ย ใช่ แต่ละตัวมีปืนพก ทำไมปืนยาวมีแค่2อันวะ มี4ตัวแต่มีปืนยาวแค่2อันหมายความว่ายังไงวะ โอเค ดัดให้มันเป็นมนุษย์มนากับเขาบ้าง โอเค เรียบร้อย ดูดี ดูดีอยู่ ดูดี ดูดี นะครับผม เหมือนยางอ่ะ พูดตามตรงนะ เหมือนยางมากๆเลย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค นะฮะ ดูสภาพนะครับผม สภาพนะครับผม เดี๋ยวเอามาวางไว้บนกล่อง ดีกว่า Imperial Death Trooper 4 นายมาประจำการที่บ้านกูแล้วนะครับผม นะฮะ ไหนดูซิ เยี่ยมเลย นี่ ดีดีดิ <laughs> ยืมเป็นมนุษย์มนาเขาบ้าง โอเค สวยสวยนี่สวยสวย จะมีของดีนะฮะ สี่ตัวนะครับผมมหาปลัยนะครับผม โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็แค่มาแกะกล่อง Imperial Death Trooper นะครับผมนะฮะราคาดีงามมากไปอุดหนุนที่ Star Fan Toy ได้นะครับผมทั้งใน Facebook แล้วก็ในShopee นะครับผมไปหาซื้อกันได้ในนั้นนะครับผมนะฮะ ก็ราคาสมเนื้อดีนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทาง Star Fan Toy นะครับผมที่เป็นแหล่งจำหน่ายของเล่นนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมโปรโมทให้ขนาดนี้กูต้องได้สปอนเซอร์แล้วนะ <laughs> จะบ้าเลยไม่ต้องผมก็แค่ชื่นชมว่าร้านนี้เขาดีนะเขาแบบ เขาส่งของแบบ สินค้าที่เกี่ยวกับ Star Wars ที่แบบดีมากหรืออาจจะมี Marvel หรืออะไรพวกนี้ด้วยก็ไปอุดหนุนกับเขาได้นะครับผมไปอุดหนุนกับเขาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราแค่มารีวิวว่า ตัว Storm ตัว Storm ไหนเหี้ย Imperial Death Trooper นี้ก็ลักษณะเหมือนยางนะครับผมนะฮะทั้งเนื้อทั้งตัวแม่งเหมือนยางหมดเลยนะครับผมเหมือนยางหมดเลยนะครับผมมีปืนก็ เดี๋ยวนะ ใช่ มีปืนพก3ปืนยาว2นะครับผมนะฮะใช่ มีเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแค่มารีวิวเกี่ยวกับของเล่นนะครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละไอ้เหี้ย